ครับ กรีดฤดูหนาวเนี่ย ไม่สามารถที่จะ กรีดกลางคืนได้ ตื่นไม่ไหวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามบ่าวโรจน์อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ พามาชมบรรยากาศ การหยอดกรด นะครับ ในช่วงเช้า นะครับ ก็มี เพื่อนๆสมาชิกในเฟซนะครับ สอบถามมา ว่าจะเปิดยางเนี่ยปิดมาแล้ว หลายเดือนนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่า ควรเปิด เดือนไหน นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดประมาณเมษา นะครับ หรือพฤษภาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ สถานการณ์ว่าความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมของต้นยางนะครับ อย่างในช่วงนี้เนี่ยบ่าวโรจน์จะบอกเลยนะครับว่า ตัวบ่าวโรจน์ไม่ได้ปิดนะครับ มี เปิดกรีดตลอดนะครับ แต่ทีนี้ว่าช่วงนี้เนี่ยหลายท่านนะครับในพื้นที่ของบ่าวโรจน์เนี่ยเปิดแล้วนะครับ เปิดหน้ายางแล้วนะครับ แล้วก็ขายกันหลายเที่ยวด้วย แล้วนะครับผม สาเหตุที่เปิด ก็เพราะว่าความพร้อม เช่นใบยางนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใบยางนะครับ ใบยาง ตอนนี้เขียวเข้มแล้วนะฮะ เขียวเข้มแล้วนะครับ เขียวแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่เขียวธรรมดา อันนี้จะเห็นร่องรอยของลาแป้งนะครับ ลาแป้งเนี่ยก็จะติด กับใบไปอย่างนี้นะครับ ถึงแม้ว่าใบจะแก่แล้ว ก็ยังเป็นแผลอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ ของบาโลนั้นใบยาง เขียวแก่แล้วนะครับ ตอนนี้เขียวแก่แล้วนะ แต่ยังไม่ถึงกับ เขียว ยังไม่ถึงกับแก่นะครับ เขียวแล้วเขียวเข้มแล้วนะแต่ยังไม่ถึงกับแก่ บาโรดก็เปิด มาตลอดไม่ได้ปิดนะครับสวนบาโรดแต่ว่าช่วงนี้จะให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับ ก็คือให้ผลผลิต ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ แล้วก็บาโรดก็กรีด2 พัก 1แล้วด้วยนะครับ ก็เลย ส่วนสมาชิกอื่นๆที่เขาอยู่บริเวณรอบด้านเนี่ยเขาก็เปิดแล้วนะครับ เริ่มเปิดกันแล้วก็ขายกันเที่ยว2เที่ยวไปแล้วนะฮะ ทีนี้ถามว่า ควรเปิดเดือนไหน มันขึ้นอยู่ที่สภาพภูมิประเทศของแต่ละสมาชิกแต่ละสวนนะครับว่า พร้อมยางสมบูรณ์ดีหรือยังนะครับ ถ้ายางใบเขียวแล้วนะครับ พร้อมที่จะสังเคราะห์แสงได้เต็มที่แล้วก็ เปิดได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเปิดได้ก็กว่าที่จะออกกว่าที่จะยางปรับสภาพเข้าที่ก็ นู่นแหละเกือบเดือนนะครับก็เปิดรอไปได้นะครับแต่สำหรับบาโลนั้นตอนนี้ให้ผลผลิตปกติแล้วนะครับ แถวบาโลเนี่ยนะครับจังหวัดเลยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปิดประมาณเดือนนี้นะครับประมาณเดือนมีนานี้นะครับเพราะว่าฝนตก นะครับมีใบเขียว นะครับองค์ประกอบก็คือใบเขียวยังไม่แก่นะครับเขียวเข้ม ยังไม่แก่ แล้วก็ มีน้ำจากฝน มาหล่อเลี้ยงตลอดนะครับคือช่วงนี้สามารถเปิดได้สำหรับพื้นที่บ่าวโรจน์นะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับก็ต้องดูความพร้อมของต้นยางด้วยนะครับถ้ายางเขียวยังไม่แก่ ก็สำหรับคนที่ปิดหน้ายางอยู่ก็ต้องรอให้ใบเขียว เข้มก่อนนะครับ แล้วก็ดูภูมิอากาศภูมิประเทศว่าฝนตกดีไหมสม่ำเสมอไหมอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับบาโลนั้นตอนนี้ กรีดได้สม่ำเสมอแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ปิดหน้ายางนะครับแล้วก็ใบเขียวพร้อมสังเคราะห์แสงได้เต็มที่อันนี้คือ ตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆเดี๋ยวปัจจุบันนี้จะพาไปดูการไหลของ ช่วง ใบยางเขียว เข้มนะครับไปเราไปชมกันครับ อันนี้คือมีดที่3นะครับของ ในรอบนี้นะครับ หลังจากที่ใบเขียวแล้วนะครับเขียวเข้มแล้วนะครับ อันนี้คือมีดที่3นะครับใบก็เขียวเข้ม พร้อมสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ สำหรับในรอบนี้ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้า ยางท่านใบยางท่านสมบูรณ์แล้วก็เปิดได้นะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องรีรออะไรเลยครับผม นะครับเนี่ยของบาโรดก็เขียวเข้มแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสักเดือนนึงนั่นแหละครับถึงจะแก่จัดนะครับ รอฝนมาอีกเที่ยวหนึ่ง ช่วงนี้ฝนของพื้นที่บาโรดตกต่อเนื่องตลอดนะครับดูจากพื้นดินไร่ข้างๆนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำนะครับที่เขาเพิ่งไถกบไปนะครับ ของบาโรดก็น้ำ ไม่ขังแต่ว่าก็พื้นแฉะอยู่นะครับ อันนี้คือ มีดที่3นะครับ ของรอบนี้นะครับ วันนี้มาหยอดกรดเนาะ มีดที่3ต้นออกดีก็ออกดีจริงๆครับ ต้นออกไม่ดีก็ได้ธรรมดา นี่นะครับ ก็เป็นการตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ที่ถามว่าเปิดยางช่วงไหนดีก็จริงๆก็ ถ้าเราพร้อมต้นยางพร้อม ก็เปิดได้เลยครับมีนาเนี่ยนะครับ มีนาเป็นต้นไปเนี่ยเปิดได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็หลายคนก็ไปรอเปิดพฤษภาเมษาพฤษภาไปโน่นนะครับแต่จริงๆแล้วมีนาก็เริ่มเปิดได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่นี้ฝนตกดีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ใบยางก็เขียวไวนะครับแล้วก็แก่ไว แล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดีก็เปิดได้เลย ยางใบเขียวแล้วเนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ นะครับ ฝนประกอบกับฝนช่วงนี้ตก ดีเหลือเกินนะครับ ไร่บ่าวโรจน์นี้ดินยังเปียกอยู่เลยนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือน มีนาหรือเดือนกุมภา ไม่ใช่ครับเดือนมีนาหรือเดือนพฤษภาเมษานะครับก็สามารถที่จะเปิดหน้ายาง อีกทีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดใหม่ หรือ ยางเก่านะครับ เปิดซ้ำหน้าเดิมเปิดซ้ำนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด มีหลายท่านถามมาว่า เดือนไหน เราควรจะเปิดหลังจากที่ปิดหน้ายางไปแล้วเนี่ย เราควรจะเปิดเดือนไหน ให้ท่านดูที่ความเหมาะสมความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมพร้อมในที่นี้หมายถึง ต้นยางนะครับใบ เขียวเขียวเข้มเขียวเต็มที่หรือยังนะครับแล้วก็ ฝนมีมาให้ท่านได้หรือไม่แต่จริงๆถ้าใบเขียวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้เลยสำหรับบาโรดนะครับแต่สวนของบ่าวโรจน์ไม่เคยปิดนะครับ ก็เปิดตลอด ต้นอุดมสมบูรณ์แล้วก็กรีดได้เลยนะครับเนาะ อันนี้เข้ามีดที่3นะครับ ถ้วยก็เป็นถ้วย 1,500 ซีซีนะครับถ้วยใหญ่หน่อย ก็คือถ้วยโลครึ่ง มีดที่3นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ ใบของบ่าวโรจน์ เขียวเต็มที่แล้วนะครับเขียวมากแล้ว เขียวเข้มแล้วด้วยนะครับแล้วก็ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะครับ เพิ่งหยุดเมื่อวันนี้นะครับ ต้นยางแห้งพอดี ก็สามารถเปิดได้อย่างสบาย2พัก1แล้วครับตอนนี้ บ่าวโรจน์ใช้วิธีกรีด2พัก1นะครับ ส่วนเวลากรีดบ่าวโรจน์ก็เลือกเวลา ตี 2:30นะครับวันนี้ที่เข้าสวน กับลูกชายนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับเนาะ กลางวัน ไอ้กลางคืน ตอนนี้ตี 5กว่าแล้วครับ จะสว่างแล้ว ก็เลือกเวลากรีดที่เหมาะสมนะครับก็คือ ตี 2:30 ตี 2กว่าๆนี้ก็มาแล้วฮะ ก็สามารถที่จะให้ น้ำยาง ไหลดีกว่านะครับ ดีกว่า ก่อนหน้านี้บ่าวโรจน์กรีดกลางวันเพราะว่า ช่วงฤดูหนาวมากๆเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆครับ ที่สวนบ่าวโรจน์นี่ที่พื้นที่จังหวัด ที่บ่าวโรจน์อยู่เนี่ย หนาวมากครับ กรีดฤดูหนาวเนี่ย ไม่สามารถที่จะ กรีดกลางคืนได้ ตื่นไม่ไหวครับ ถามว่ามีเพื่อนๆหลายท่านถามเหมือนกันนะครับว่า กรีดมือเดียวทำไม กรีดยางมือเดียวทำไมกรีดยางมือเดียว มันก็มีหลายสาเหตุเนาะถามว่าจำเป็นไหมก็ จำเป็นครับจำเป็นบาง เหตุการณ์นะครับ อย่างกรณีที่บ่าวโรจน์มาคนเดียวถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ก็ต้องไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็จะใช้มือเดียวกรีด แล้วบางทีคนที่เขามีพื้นที่ที่เอียง ลาดไม่ใช่พื้นที่ราบเนี่ยเขาก็จะต้องใช้มือหนึ่งกอดต้นยางไว้เพื่อไม่ให้ร่วงไม่ให้หล่น อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จำเป็นแต่หลักๆแล้วนะครับ การกรีดสองมือจะให้น้ำหนัก และควบคุมมีดได้ดีกว่านะครับ